สวัสดีทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ seven two Channel นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะฮะ seven two Channel นะก็กลับมางานเรื่องจูจูสึไคเซ็นนั่นเองนะฮะหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะผมในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จริง ๆ แล้วนะฮะตัวผมนะฮะได้มีการทำ playlist ไว้นะฮะสามารถเข้าไปดู playlist ของผมได้นะบางตอนอาจจะยังข้ามกันอยู่เนาะรอแป๊บหนึ่งซึ่งตอนนี้นะฮะมีชื่อตอนว่าเหตุการณ์ที่ชิบูย่า part ที่ สามสิบแปด ขณะนี้เวลา ห้าทุ่มสิบสี่นาทีที่เขตโดเกนซากะบนถนนชิบูย่าหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าซึ่งตัวผมนะฮะจะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งครั้งนี้นะฮะจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนื่องจากว่าหลายคนนะฮะอาจจะงงว่าตัวผมนะฮะจะพูดเวลานะฮะหรือว่าสถานที่ทำไมจริงๆแล้วนะตอนนี้นะครับพวกเรานะฮะกำลังเหมือนกับว่าพวกเราทุกคนนะฮะเหมือนกับว่ากำลังอ่านบันทึกนี้อยู่เลยเนาะดังนั้นแล้วนะพวกเราทุกคนนะตอนนี้นะฮะเหมือนกับว่ากำลังฟังเรื่องราวต่างๆนะฮะในอดีตอยู่และภาพเหตุการณ์ณตอนนี้นะฮะได้มีการตัดมานะที่ทางฝั่งของซุคุนะซึ่งหลังจากที่ซุคุนะเรานะฮะได้มีการแสดงความรักนะผมให้กับเมกุมิตัวเขานะฮะได้นำร่างของเมกุมินะฮะไปที่หน่วยพยาบาลนั่นเองและหลังจากนั้นซุคุนะของเรานะฮะจึงได้มีการปลีกตัวออกมาซึ่งตอนนี้ซุคุนะของเรานะฮะเริ่มรู้ตัวแล้วนะฮะว่ายูจินะฮะกำลังจะได้สติและซุคุนะนะจึงได้พูดออกมาว่าเฮ้ไอ้โง่แกลองมองดูมันให้ดีๆแล้วกันและหลังจากสิ้นเสียงนั้นของซุคุนะตัวของยูจินะฮะก็ได้สติและตัวเขานะฮะจึงได้มีการมองไปซึ่งนะตอนนี้นะฮะข้างหน้าของยูจินะฮะคือเมืองชิบูย่าแต่ว่าเมืองชิบูย่าตอนนี้นะฮะได้มีจุดหนึ่งนะฮะที่โล่งเลยนะฮะกลายเป็นแผ่นดินโง่ๆเลยสาเหตุที่มันเป็นแบบนี้เนี่ยผมนั่นก็เป็นเพราะว่าการโจมตีอันรุนแรงนะฮะจากอาณาเขตอารามส่งซ่อนมันของซุคุนะนั่นเองความสามารถของมันนะฮะนั่นก็คือการตัดทุกอย่างและเฉือนทุกสิ่งที่อยู่ในอาณาเขตหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรจากตัวซุคุนะซึ่งตอนนี้นะฮะข้างหน้าของยูจินะฮะจากเดิมนะฮะที่ควรจะมีตึกนะครับผมมากมายก่ายกองเนี่ยตอนนี้นะฮะทุกอย่างนะฮะเหลือเพียงแค่พื้นที่โง่ๆเปล่าๆเท่านั้นแม้แต่เศษฝุ่นนะฮะยังไม่เหลือเลยและข้างหน้าของเขานะก็ได้มีศพของชิงเงโมะอีกด้วยตัวของยูจินะฮะทันทีที่เขาเนี่ยผมได้สติมาเขาเนี่ยผมจึงได้เริ่มนึกนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นและแล้วเขานะฮะจึงได้นึกได้นะฮะว่าจริงๆแล้วนะฮะซุกุนะนะฮะผมมีการกางอาณาเขตและตอนนั้นนะฮะได้มีคนตายไปนะฮะหลายคนมากๆตัวของยูจินะฮะได้มีการจับนะฮะที่ใบหน้าของตัวเองแบบว่าตัวเขานะฮะแทบไม่อยากจะเชื่อนะผมกับสิ่งที่เกิดขึ้นและแล้วภาพต่างๆที่ซุกุนะของเรานะฮะได้มีการฆ่าคนนะฮะจึงได้พุ่งเข้ามานะที่หัวของยูจิและยูจินะฮะจึงได้เห็นภาพที่นานาโกะและมิมิโกะนะฮะได้ถูกซุกุนะฆ่าตายรวมถึงรุ่นพี่แพนด้านะฮะและคุซากาเบะซึ่งตอนนี้พวกเขานะฮะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะจากการโจมตีแม็กซิมัมเมเทโอเรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะตัวของยูจิเองนะฮะแทบช็อกเลยนะฮะซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างนะฮะมันเกิดขึ้นเร็วมากและตัวเขานะฮะจึงได้มีการอ้วกออกมานั่นเองซึ่งในขณะที่เขานะฮะได้มีการอ้วกมาตัวเขานะฮะก็ได้มีการร้องไห้ออกมาและเขาก็ได้คิดในใจว่าฉันน่ะเคยสงสัยว่าทำไมตัวฉันน่ะต้องถูกประหารด้วยและแล้วยูจินะฮะจึงได้น้ำตาไหลออกมาจากลูกตานะฮะเรียกได้ว่าเห็นภาพนี้แล้วคือสงสารเขามากจริงๆและตัวเขานะจึงได้พูดออกมาว่าเพียงแค่ฉันน่ะเพียงแค่ฉันได้ตายลงไปและยูจิตัวเขานะฮะจึงได้มีการเกาหัวนะฮะอย่างรุนแรงเหมือนกับว่าเขานะฮะกำลังเครียดมากๆเลยนะฮะและเขาก็ได้พูดมาว่าเพียงแค่ฉันแค่ฉันแค่ฉันตายลงไปนะตอนนี้เนี่ยและแล้วยูจินะฮะจึงได้คิดในใจว่าฉันรู้แล้วว่าตัวฉันนะจะออกจากสถานการณ์นะตอนนี้ยังไงเมื่อเวลาแบบนี้นะได้มาถึงต้องทำให้แน่ใจว่าผู้คนรอบข้างเรานะ่ะเราน่ะจะสามารถช่วยเขาได้ ต้องช่วยพวกเขาให้ได้ และแล้วยูจิตัวเขานะจึงได้มีการหยุดร้องไห้และเขานะจึงได้มองไปนั่นเองนะที่ชิบูย่าและยูจินะจึงได้พูดออกมาว่าตัวฉันนะตอนนี้นะต้องขยับออกจากที่นี่แล้ว ฉันนะต้องการที่จะต่อสู้ และแล้วในใจเขานะฮะจึงได้คิดว่าสำหรับเวลานะตอนนี้นะฉันไม่ได้เป็นสิ่งอื่นใดเลยนอกจากเป็นแค่ฆาตกร เรียกได้ว่าตอนนี้นะฮะจิตใจของยูจินะฮะได้จมดิ่งไปแล้ว คือตัวผมนะฮะกลัวนะกลัวหนานะฮะว่าท้ายที่สุดแล้วนะฮะยูจิของเรานะฮะจะตายหรือเปล่านั่นเอง และแล้วนะฮะใบหน้าของยูจิที่เขานะฮะได้เคยร้องไห้ตัวเขานะก็ได้มีการเปลี่ยนใบหน้านะฮะซึ่งตอนนี้ตัวเขานะฮะได้มีใบหน้าที่จริงใจมากขึ้น และแล้วนะก็ได้มีการตัดมานั่นเองนะฮะที่ชั้นใต้ดินของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งเรานะฮะจะเห็นภาพนานามินะฮะที่ตัวเขานะฮะยังไม่ตาย หลังจากที่เขานะฮะได้ถูกการโจมตีอย่างรุนแรงของโจโกะคือต้องบอกเลยนะฮะว่านานามินะฮะถูกโจโกะโจมตีทีเดียวนะฮะยังขนาดนี้ ดังนั้นแล้วนะฮะเรานะฮะไม่ต้องถามเลยนะฮะว่าโจโกะแกร่งแค่ไหน แต่ถึงแม้โจโกะจะแกร่งนะฮะแต่ว่าซุคุนะนะฮะแกร่งกว่าโจโกะเยอะ ซึ่งตอนนี้นะฮะเราจะเห็นว่าซีกซ้ายของนานามินะฮะน่าจะถูกโจมตีนะฮะอย่างรุนแรงนั่นเอง และแล้วนานามินะฮะตัวเขานะผมจึงได้เดินมาเรื่อยๆเนาะและแล้วนะฮะภาพนะก็ได้มีการตัดมานะที่ทางฝั่งของไมโตะซึ่งตอนนี้ไมโตะของเรานะฮะได้กำลังนั่งรออยู่นะฮะที่ตู้ถ่ายรูป และแล้วนะฮะก็ได้มีการตัดมาอีกครั้งนะที่ทางฝั่งของนานามิ ซึ่งตอนนี้นะฮะนานามิของเรานะฮะได้มีการเดินลงบันไดมาและเขานะฮะจึงได้พบกับวิญญาณคำสาปนะฮะมากมายก่ายกอง แต่พวกนี้นะฮะเป็นเพียงแค่ระดับต่ำๆเท่านั้น ตัวของนานามินะฮะจึงได้พูดออกมาว่ามาเลเซีย ใช่แล้ว มาเลเซียเมืองกวนตัน นั่นนะต้องเป็นสถานที่ที่ดีมากแน่ๆ ซึ่งถ้าเกิดใครนะฮะได้เห็นคำพูดนี้นะฮะจะงงว่าทำไมนานามินะฮะถึงพูดถึงมาเลเซีย เนื่องจากว่าตอนนี้ตัวเขานะฮะได้รู้ดีแล้วว่าเขานะฮะจะต้องตายนั่นเอง และแล้วเขานะฮะจึงได้คิดต่อว่า ฉันอาจจะสร้างบ้านตรงริมชายหาด หลังจากนั้นฉันจะซื้อหนังสือมามากมายนับไม่ถ้วน ถึงแม้ฉันจะไม่ค่อยอยากอ่านมันเท่าไหร่ ฉันจะให้หน้าหนังสือเหล่านั้นนะถูกลมพัด เปิดไปหน้าต่อหน้าจนแล้วจนเล่าให้เวลานั้นได้ผ่านพ้นไป และแล้วนะตัวของนานามินะจึงได้มีการคิดว่าไม่สิ ไม่ใช่นะตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยฟูชิงุโระเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มากิล่ะ แล้วก็ปู่เซนอินเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เราเนี่ยเราต้องพยายามมากกว่านี้ เราต้องพยายาม ใช่แล้ว ฉันอาจจะต้องพยายามมากกว่านี้ และตอนนี้ที่เราทำอยู่เนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่า และแล้วนะฮะภาพมังงะนะฮะจึงได้มีการตัดมานะที่ปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้นานามิของเรานะได้มีการโจมตีพวกวิญญาณคำสาปนะฮะอย่างรุนแรง คือพวกวิญญาณคำสาปนะฮะถึงแม้พวกมันนะฮะจะมีจำนวนมากมายก็จริงนะฮะแต่ว่าพวกมันนะฮะเป็นเพียงแค่ลูกกระจอกเท่านั้น และหลังจากที่พวกลูกกระจอกนะฮะได้ถูกโจมตีจนหมด และอยู่นะผมนะช่วงเวลานั้นนั่นเองนะผมมือของไมโตะทางด้านขวานะฮะได้มีการมาสัมผัสนะฮะที่ช่วงบริเวณหน้าอกนะครับผมของนานามิ ซึ่งตอนนี้นะฮะนานามิของเรานะฮะยังคงไม่รู้ตัวเลย และทันทีที่เขานะฮะได้มีการรู้ตัวเขานะฮะจึงได้มีการมองหน้าไมโตะและเขาก็ได้พูดมาว่าฉันน่ะไม่รู้เลยสักนิดว่าตัวแกน่ะอยู่ที่นี่ และไมโตะนะจึงได้พูดกลับมาว่าเออ ก่อนนะตลอดเวลานะเรานะก็ไม่ได้ต้องการคุยกันนี่นะถูกไหมล่ะดังนั้นแล้วพวกเรานะกลับกันเถอะซึ่งหลายคนนะฮะฟังประโยคนี้อาจจะงงๆเนื่องจากว่าตอนแรกทางฝั่งของนานามินะฮะได้ถามว่าเขานะฮะไม่รู้เลยนะฮะว่าตัวของไมโตะนะฮะอยู่ที่นี่และแล้วไมโตะนะฮะจึงได้พูดประมาณว่าทำไมตัวเขานะฮะต้องมีการพูดคุยด้วยนะฮะเนื่องจากว่าเขานะฮะไม่ได้อยากพูดคุยนี่นาและแล้วนะก็ได้มีการตัดมาที่ตัวของนานามินานามินะฮะได้มีการมองไปนะฮะที่แขนของไมโตะและเขานะฮะจึงได้นึกถึงเพื่อนเขาคนหนึ่งนะฮะที่มีชื่อว่าไฮบาระซึ่งไฮบาระนะฮะจะมีการปรากฏตัวนะฮะที่ภาคย้อนอดีตนะฮะของโกโจและเกโทนั่นเองซึ่งในตอนนั้นนะฮะตัวของไฮบาระนะฮะได้ถูกฆ่าตายนะฮะจากพวกคำสาปและก็ตัดเข้ามานะที่มังงะปัจจุบันตัวของนานามินะฮะได้มีการคิดอยู่ว่านี่ฉันกำลังพยายามทำบ้าอะไรอยู่กันตลอดเวลาแล้วนะตัวฉันวิ่งและถึงแม้ว่าฉันนั้นจะวิ่งอยู่ก็ตามตัวฉันก็ได้กลับมาพร้อมกับความคลุมเครือว่ามีงานแบบไหนที่ตัวฉันทำแล้วจะคุ้มค่าบ้างและแล้วนะฮะตัวของนานามินะฮะจึงได้เห็นร่างของไฮบาระซึ่งไฮบาระนะฮะจึงได้มีการชี้ไปนะฮะที่ทางซ้ายและแล้วนานามินะฮะจึงได้มีการมองซ้ายไปนะฮะตามที่นิ้วของไฮบาระนะฮะได้ชี้ไปและตัวเขานะก็ได้พบกับยูจิซึ่งตอนนี้ยูจิของเรานะฮะได้มีการวิ่งมาถึงตะกี้เลยซึ่งนะตอนนี้ตัวของยูจินะฮะค่อนข้างเพลียนะฮะจากหลายๆเรื่องและแล้วไมโตะนะจึงได้พูดมาว่าอิตาโทริและยูจินะจึงได้พูดกลับมาว่าคุณคุณนานามินและก็ได้มีการตัดมาที่นานามิอีกครั้งหนึ่งตัวของนานามินะฮะได้คิดในใจว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะไฮบาระแบบนั้นนะไม่ถูกต้องแน่นอนตัวฉันนะตอนนี้เนี่ยไม่สามารถพูดอะไรกับไอ้เจ้ายูจิได้เลยสักคำเพราะถ้าเกิดฉันพูดไปแล้วก็มันก็เป็นเพียงแค่คำสาปที่ฉันนะได้สาปเขาไว้และแล้วนานามินะฮะจึงได้มีการหันหน้ามาคุยกับพระเอกตัวเขาเนี่ยผมได้พูดมานะฮะด้วยใบหน้าที่โคตรเศร้านานามินะฮะได้พูดออกมาว่าอิตาโทริแกคงได้รับคำสาปจากที่ตรงนี้และเมื่อสิ้นเสียงของนานามิเนี่ยผมร่างกายของเขาเนี่ยก็ได้ถูกทางฝั่งของไมโตะนะฮะโจมตีนะฮะจนกระจุยนะฮะไม่มีชิ้นดีเลยซึ่งความสามารถนี้ของไมโตะนะฮะมันคือความสามารถนะฮะในการบิดเบือนร่างกายนี่แหละซึ่งตัวเขานะฮะได้มีการดัดแปลงท่านี้นะฮะนิดหน่อยนั่นเองและสิ่งมีชีวิตใดก็ตามนะฮะที่เขานะฮะได้มีการจับไปนะฮะสิ่งมีชีวิตนั้นนะฮะจะมีการระเบิดออกมานั่นเองซึ่งตอนนี้นะฮะร่างกายของนานามิเรานะฮะได้ถูกปัดเป่านะฮะจนกระเจิงหมดแล้วเรียกได้ว่าตอนนี้ตัวของนานามิเองนะฮะค่อนข้างอ่อนแอด้วยนะฮะตัวเขานะฮะจึงไม่สามารถใช้พลังคำสาปนะฮะในการต่อต้านได้ดังนั้นแล้วนะฮะคงไม่ต้องหวังนะฮะว่าชุบได้ไหมคืออันนี้ก็คือถูกทำลายทั้งตัวเลยนะฮะไม่น่าประกอบร่างเลยแล้วนะดังนั้นแล้วนะฮะตัวผมนะฮะขอฟันธงเลยนะฮะว่านานามิของเรานะฮะตายแบบจริงแท้แน่นอนเลยและหลังจากที่พระเอกของเรานะฮะได้มีการจ้องมองตัวเขานะถึงกับช็อกไปเลยและแล้วยูจินะจึงได้พูดออกมาว่ามึง มึงนะทำบ้าอะไรของมึงก็ไมโตะซึ่งพระเอกของเรานะได้มีการตะโกนออกไปนะฮะอย่างเสียงดังเลยซึ่งตัวของไมโตะนะฮะตัวเขานะฮะค่อนข้างคึกคืนอารมณ์ดีเลยนะฮะและไมโตะนะก็ได้พูดกลับมาว่าเฮ้ยฉันได้ยินที่แกพูดอยู่หรอกนะถึงแม้ว่าแกนะจะไม่ตะโกนก็ตามอิตาโทริยูจิและก็จบกันไปนั่นเองนะผมกับมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารนะฮะหรือว่าจูจูสึไคเซ็นนะครับผมในตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบซึ่งตอนนี้นะครับผมนะฮะวิเคราะห์เป็นฉากๆเลยนะฮะคือพระเอกของเรานะฮะหลังจากที่เขานะฮะได้ได้สติมาเพียงแค่แป๊บเดียวเนี่ยตัวเขานะก็รู้เลยนะฮะว่าร่างกายนี้ของเขานะจากการที่เขานะฮะอยากปกป้องคน กลายเป็นว่าตัวเขานะคือฆาตกรนะฮะในการฆ่าผู้คนนะฮะมากมายก่ายกองไปซะแล้ว ซึ่งตัวเขานะตอนนี้นะฮะได้มีการแบกรับความผิดไว้นะฮะตัวคนเดียวอีกด้วย ดังนั้นแล้วนะฮะผมคาดว่าพระเอกของเรานะฮะท้ายที่สุดแล้วนะฮะอาจจะตายตอนจบจริง ๆ ก็เป็นได้นะฮะเนื่องจากว่าเขานะฮะทำตัวค่อนข้างเป็นฮีโร่เลยนะฮะและเขานะฮะก็รู้สึกว่าเขานะฮะอยากจะตายอยู่แล้วด้วย แต่เขานะฮะหวังว่าเขานะฮะอยากจะตายแบบมีประโยชน์นะฮะและเท่มากที่สุดอะไรทำนองนี้ ซึ่งการตายของยูจินะฮะต่อให้ผมนะฮะได้มีการพูดไปนะฮะผมคาดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวนะที่ค่อนข้างยาวไกลเลยนะแต่ผมนะฮะอยากจะให้ทุกคนนะฮะลองคอมเมนต์ดูนะฮะว่าจริงๆแล้วพระเอกของเรานะฮะจะตายหรือไม่ ซึ่งตอนนี้นะฮะตัวของนานามิเองนะฮะก็ได้ตายด้วย คือพระเอกของเรานะคือช็อกในช็อกเข้าไปอีกนะฮะคือนานามิของเรานะฮะได้บอกว่าตัวเขานะฮะไม่อยากพูดอะไรกับพระเอกเลยเพราะถ้าเกิดเขานะฮะได้มีการพูดไปนะฮะมันจะเป็นเหมือนกับคำสาปนะฮะที่ได้ติดตัวกับยูจิซะมากกว่า แต่ถึงแม้ว่าสุดท้ายแล้วนะฮะนานามิของเรานะฮะจะไม่ได้พูดคุยกับยูจิตรงๆนะฮะมันก็ดูเหมือนว่าตัวของยูจินะฮะได้ถูกสาปเลยนะฮะเนื่องจากว่าเขานะฮะจำเป็นต้องแก้แค้นมาไฮโตะนั่นเองและตอนนี้นะฮะสภาพจิตใจของยูจิเองนะฮะก็ค่อนข้างจะแย่มากๆด้วย ดังนั้นแล้วนะฮะเรานะก็ต้องรอลุ้นกันนะฮะว่าผู้ใดนะฮะจะมาช่วยยูจิในการต่อสู้กับไมโตะซึ่งตัวผมนะฮะได้มีการทำ playlist เนี่ยผมขอมหาเวทผนึกมารไว้ อย่าลืมนะฮะกดเข้าไปดูนะที่ playlist ของผมได้นะผมคลิปนี้นะขอลาไปก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ